วิธีการประกอบจักรยาน สองหนึ่งสามห้า มีเครื่องมือและอุปกรณ์ดังต่อไปนี้
เครื่องมือดังต่อไปนี้นะครับ มีสว่านไร้สาย ชุดกุญแจหกเหลี่ยม บล็อกเบอร์สิบกุญแจเบอร์สิบเบอร์สิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดครีม และไขควงครับ อุปกรณ์รถมีดังนี้นะครับมีพนักพิงแล้วบังโคลนหลังนะครับ ซ้ายขวาแล้วแขนซ้ายขวา ฝาครอบล้อหลังซ้ายขวาล้อหน้าซ้ายขวา แล้วบังโคลนหน้า ลูกปืนเพลาหลังนะครับ แล้วก็ดิ่งขาถีบซ้ายขวา ล้อหน้าล้อหลังซ้ายขวา แล้วชุดแฮนด์ ขาตะเกียบพร้อมชุดลูกปืนนะครับ แล้วก็โครงรถ แล้วข้อต่อแกนพวงมาลัย เหล็กเสียบอานเบรกหน้าเบาะนะครับเบาะหลัง แล้วก็ เบาะ ตะกร้าหน้าชุดประกอบตะกร้าหน้าครับแล้วก็ชุดน็อต อ่าบังโคลนหลังก่อนนะครับ ให้ใช้กุญแจเบอร์สิบนะครับ เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันนะครับ ไปนะครับใส่ฝาครอบล้อนะครับ ทำลักษณะนี้นะครับ
สามล้อ
แล้วจากนั้นครับใช้น็อตเบอร์สิบนะครับ
ประกอบฝาครอบล้อทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังนะครับให้เรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปนะครับประกอบเบาะหลังนะครับ วางลักษณะนี้ครับให้เสมอนะครับ แล้วยิงน็อตด้านล่าง ตอนต่อไปนะครับใส่พนักพิงนะครับ เหมือนกันนะครับยิงน็อตสี่ตัวนะครับ
เอาเลย
ขั้นตอนต่อไปนะครับต่อพนักพิงนะครับ ใช้น็อตยาวนะครับสี่ตัวนะครับ แล้วสอดลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับประกอบล้อหลังนะครับให้ใส่ลูกปืนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ เอาไปใส่ล้อนะครับ ใส่ขาตะเกียบนะครับ ให้คลายน็อตออกมาก่อนนะครับ ลักษณะการใส่นะครับให้ใส่เหล็กดำก่อนนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ฝาครอบนะครับ ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วสวมเข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคอบนนะครับให้ใส่อันนี้ก่อนนะครับ ให้ใส่ลักษณะนี้นะครับ ลูกปืนนะครับ แล้วใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็น็อต ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่เบรกนะครับคลายน็อตออกมานะครับ แล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นใส่ บังโคลนหน้านะครับ จากนั้นใส่เหล็กค้ำตะกร้าหน้านะครับ แล้วขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะประกอบล้อหน้านะให้คลายน็อตออกมาให้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับประกอบล้อหน้านะครับ ให้ใส่ล้อด้านหน้านะครับ จากนั้นใช้ตัวนี้นะครับ ให้ใส่ลักษณะนี้นะครับสองฝั่งเลยนะครับ จากนั้นเอาบังโกนมานะครับ นั้นขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ ขันด้วยเบอร์สิบสามนะครับ ประกอบชุดแฮนด์นะครับ ให้คลายตัวนี้ก่อนนะครับ หกเหลี่ยมก่อนนะครับ ให้ใส่ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นใส่ชุดแฮนด์นะครับ ใส่ลักษณะนี้นะครับ ตั้งคอให้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้น็อตใช้กุญแจเบอร์สิบสองนะครับขันให้แน่นเลยนะครับ ขันให้แน่นนะครับตัวนี้ จากนั้นหมุนอันนี้นะครับให้ตรงรูนะครับ จากนั้นดึงสายเบรกนะครับ ใส่ลักษณะนี้นะครับ ให้ตั้งเบรกหน้านะครับ ให้ใช้กุญแจเบอร์สิบก็ได้นะครับบล็อกเบอร์สิบก็ได้นะครับ หมุนลงมานะครับให้ยางอยู่ตรงนี้นะให้ถึงขอบล้อนะครับ เอาเหมือนกันนะครับสองฝั่ง
ตัก
จากนั้นนะครับใช้มือกดนะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใช้บล็อกเบอร์สิบหรือกุญแจเบอร์สิบก็ได้นะครับขันให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่เบาะนะครับเหล็กเสียบอานกับเบาะนะครับ ให้ตั้งลักษณะนี้นะครับ
โอ้โหแล้วไม่ได้นะ
ขั้นต่อไปนะครับใส่เบาะนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ตะกร้าหน้านะครับ
ไม่ได้
นี่นะครับประกอบด้านหน้านะครับใช้เหล็กตัวนี้นะครับรองนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เหล็กล็อกตะกร้าข้างล่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ ที่พักเท้านะครับมันจะเขียนขาถีบนะครับมันจะมีตัว L กับตัว R นะครับตัว R อยู่ด้านขวานะครับตัว L อยู่ด้านซ้ายนะครับ อย่างนี้ครับตัวขวามือนะครับใส่ตัว R นะครับ หมุนแป้งหน้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่แขนนะครับซ้ายขวานะครับ นี่นะครับมีร่องอย่างนี้นะครับให้กดลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ใส่จุกปิดครับ ครับใส่กระดิ่งนะครับ คลายน็อตออกก่อนนะครับ แล้วก็ยิงน็อตกลับไปเหมือนเดิมนะครับ